Porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Porjai family
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว
เยลลี่ลูกกระตา
เยลลี่ลูกตา
อ่า
กับลูกอมนะคะที่เป็นลูกกระตานะคะ มีหลายสีก็มีหลายรสมากๆด้วยเนาะ
ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ
ค่ะ
พอเพื่อนลองเอาอ่าลูกอม ลูกอมให้เพื่อนๆดูสิคะว่ามีมากี่สีคะลูก มีสีฟ้า อ่ามีซองสีอะไรอีกคะ อ่า สีจีช่วยกัน
แล้วก็มี สีชมพูนะคะ
มีสีอื่นอีกไหมคะในซอง
มีสีส้มด้วย
มีค่ะ
อ่า ไหนลองเอาออกมาเลยค่ะ
อืม
เอาออกมาได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาเลยค่ะ
อ่าพอเพื่อนช่วยจีจีหยิบค่ะ มีสีอะไรอีกคะ สีส้ม
เยอะ เยอะมากเลยนะ แต่ มันมีแค่
มีสามสีเหรอคะ
ใช่ มีแค่สาม
มีสามสีเนาะ แต่มาซื้อมาทั้งกล่องเลยเนาะ เอาไว้ไปแบ่งเพื่อนๆกินกันด้วย
ใช่
อ่า แล้วก็มาดูที่เยลลี่ลูกตากันเลย
นะคะเพื่อนอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะเดี๋ยว
อ่า เยลลี่ลูกตา เดี๋ยวให้จีจีหมุนกล่องเปิดให้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเพื่อนช่วยจีจีหยิบออกมาดูนะคะ มีสีอะไรบ้าง เยลลี่ลูกตาหม่าม้าก็สั่ง pre-order เหมือนกัน เยลอ่า โออมก็สั่ง pre-order เหมือนกัน รอนานเหมือนกันนะคะ เป็นเดือนเลยนะคะ อ่าพอเพื่อนหยิบมาให้เพื่อนๆดูสิคะว่ามีสีอะไรบ้าง สีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าภาษาอังกฤษพูดว่าไงคะ
คู่
blue อ่า สีอะไรอีกคะ
สีเขียว
สีเขียวอะไรคะ
นี่
green อ่า อ่ะให้จีจีช่วยหยิบมั่งจีจีหยิบมั่งสีอะไรคะ
อันนี้นะคะเป็นสีแดง อุ้ย
โอ้โหแดงแดงแดง
อันนี้เป็นสีแดงนะคะ
โอเค แล้วสีอะไรอีกคะ
มีแค่นี้นะคะ
มีสามสีเหรอคะ
มีสีเหลืองด้วยหรือเปล่าอ่ะ
มีเปล่า
ไม่มีนะคะ มีแค่สามสี
อ๋อเหรอ
ปกติมันมีสีเหลืองด้วย
อืม อันนี้เราได้มาสามสีใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ละเอ่อร้านเขาก็ขายไม่เหมือนกันนะคะ มันมีหลายแบบเนาะ แต่ของเราสั่งร้านนี้มาได้สามสีเนาะค่ะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
มันจะนิ่มนิดหน่อย
อืม
มันไม่มีไส้
มีวันเดือนปีผลิตให้ด้วยนะคะ วัน expire ด้วย โอเค โอเคค่ะ ถ่ายกันต่อ เด็กๆจะชิมอะไรกันก่อนดีคะ
ชิมอันนี้ก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะ
จะ
อืมแกะยากนิดนึงนะคะ
แกะได้ไหม
ได้นะ แต่ว่ามันดึงออกยากนิดนึงค่ะ อ๋อ นี่ไงคะแกะได้แล้
อ่า แล้วของพ่อเพื่อนนะคะ
ว คุณเอาแกะได้แล้วเหมือนกันค่ะ
อ่านี่นะคะ อ๋อ มันเป็นลูกขาวๆใช่ไหมคะลูก
นิ่มๆอ่ะ
ใช
ไอ้ที่มันเป็นลูกตาคือ
่
นิ่มอ่ะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ของมันเป็นกล่องของมันใช่ไหมที่เป็น
อาจจะ เป็นพลาสติก
เก็บให้หน่อย
พลาสติกที่หุ้มใช่ไหมคะ ที่เป็นรูปลูกตา
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่จริงๆแล้วข้างในเป็นเยลลี่ขาวๆนิ่มๆใช่ไหมคะ
นิ่มๆ
นี่เดี๋ยวมาม่าเดี๋ยวค่ะนี่ค่ะ
ไหน ดูซิว่ามันหยุ่นๆอ่าไหนลอง
นี่นี่ซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆ
ซูมใกล้ๆอ่า นี่ โอเค อ่าลองชิมดูสิคะ
ทำไมของน้องมันดูดึงๆกว่าหนูเนี่ย จริงๆของน้องดูดึงๆกว่าหนู
อ่า ลองชิมดูสิคะว่าเป็นไส้อะไร อร่อยไหมคะลูก
อืม
อร่อย
ไส้อะไร
อืม นี่
เยลลี่เหรอ เยลลี่สีแดงเหรอ
อืม
ของเพื่อนสีแดงเหมือนกันปะ
ยังกัดไม่ถึงเลยค่ะ เหมือนกัน
อ๋อเหรอมาอยากรู้ว่าสีอื่นจะเป็น เยลลี่สีแดงเหมือนกันไหมสีเขียวอาจจะเป็นเยลลี่สีเขียวหรือเปล่า
ไอ้หวานกันค่ะ
ต้องลองดู
อืม กินทุกสีเลยเหรอ
ชิมทุกสีไหวไหม
ไหว
โอเคเดี๋ยวลองชิมอ่าเดี๋ยวลองเอาสีฟ้ากับสีเขียวออกมาอย่างละลูกสิลูก
อืมอืม
โอเคแล้วเดี๋ยวลองแกะกันดูนะคะ
ค่ะ
ระหว่างรอพอเพลินกินนะคะเป็นรสอะไรคะพอเพลิน
อร่อย อร่อย
สตรอเบอรี่หรือเปล่า
สตรอเบอรี่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า เปรี้ยว
อร่อย
เปรี้ยวๆเหรอคะอร่อยโอเคเดี๋ยวเรามาแกะสี
อืม
เปรี้ยวเร็วเปรี้ยวหวานหวานอ่ะ
ฟ้ากับสีเขียวกันเลย อ๋อแกะสีฟ้ากับสีเขียวกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ
เด็กอีกแล้วแล้วอ่ะ
เราชิมกันเลยกัดให้มาดูหน่อย
อ๋อ
ข้างในเป็นสีอะไรจะเป็นสีแดงเหมือนเดิมไหม
พระเพื่อยังไม่ได้แกะ
มันเงาเงา นี่
ข้างในไส้มันเหมือนเป็นสีเหลืองๆเลยพอใจ
เหรอ
ลองดูสิลูก พอเพลินกินถึงหรือยังเนี่ย
ขอดู
<laughs> สีแดงเหมือนกันเนาะเป็นสีแดงเหมือนกันเอาลุ้นที่สีเขียวของพอเพลินสิ
ใช่สีแดงเหมือนกัน
ข้างในเป็นสีแดงเหมือนกันไหม ยังกินไม่ถึงเหรอยังกินไม่ถึง สีแดงไหมคะ
ไม่เห็นเลยอะ
อ่ะยังไม่เห็นเลย
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอของพอเพลินไม่มีไส้เหรอ
ทำไมคนเลย
อ่ะพอเพลินลองแกะลองกินให้มันถึงไส้สิคะเดี๋ยวเราจะได้ไปกิน อ่าลูกอมลูกตากันต่อ
ครับเนี่ย
มันเป็นหยุ่นๆใช่ไหม
มันนุ่มมากเลยอะ
เอาไปมาขอชิมมั่ง
เปรี้ยวๆหวาน
นี่ค่ะมาให้ดูใกล้ๆ หยุ่นๆเลยค่ะ
ขอไปล้างมือก่อน
ๆอืม
อืม
สีอะไรคะ สีอะไรคะ
เดี๋ยวนะคะรอกล้องมันจับก่อน นี่ค่ะ เป็นรส เหมือนสตรอเบอรี่แล้วก็เหมือนลิ้นจี่
อืมแบบ
นะคะ
อ่า
เมื่อกี้สีชม
เรามาต่อกันด้วยลูกอมลูกตานะคะ มาแกะกันคนละอันเลยค่ะ
พูหา
เอาคนหาสีอะไรอ่ะ
ส้ม
เอาคนจะหาสีส้มเอาไม่แกะคนละสีกันเหรอเอาใจแกะสีชมพูก็ได้ค่ะ
ขอสีฟ้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะแกะเลย
แกะเลยค่ะเดี๋ยวให้จีจีแกะให้เดี๋ยวมาจะให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ละสีนะจีจีแกะให้ค่ะพอเพลิน
ดูค่ะ
อันนี้นะคะคือสีชมพูก็จะเป็นลูกกระตาสีแดงนะคะนี่
แกะไม่เอาค่ะ
อันนี้เป็นสีฟ้าสีฟ้าลูกกระตาสีฟ้านะคะ
แกะยังไง
อ่าแล้วก็มาอีกสีหนึ่งสีอ้าวสีส้มค่ะ <laughs> สีส้มเป็นลูกตาสีส้มนะคะ
แกะให้หน่อย
โอเค ตอนนี้ก็แกะกันเสร็จแล้วนะคะ เอามาดูกัน ซองสีฟ้านะคะ แกะออกมาเป็นสีไหนคะลูก
สี สีฟ้า
ไหน
แต่ว่าตรงนี้เป็นสีเขียว
สีฟ้า อ๋อ มันจะมีด้ามไฟด้วยใช่ไหมคะสีเขียว
ของหนูเป็นสีชมพ
อ่า ส่วูนสีชมพู แกะออกมาเป็นสีอะไรคะ ลูกตาสีอะไร
เป็นสีชมพ
สีแดงูแดงนะคะ
สีแดงๆ แล้วก็ตรงไฟเป็นสีเหลือง
ด้ามไฟเป็นสีเหลืองส่วนสีส้ม แกะออกมาเป็นสีอะไรคะ
สีส้ม
ตาสีอะไรคะลูก ไอหันตามา
สีชมพู
ตาสีส้มค่ะ ด้ามสีชมพู เอาเพื่อนๆส่องมาเพื่อนๆดูหน่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะน้องชิมชิมกันนะคะว่าเป็นรสชาติอะไร เริ่มด้วยพอใจชิม
เฮ้ยว่า
สีฟ้ารสชาติอะไร
หืม
บลูเบอร์รี่หรือเปล่า
มันไม่มีรสชาติอ่ะ
เอา
มันมันหวานหวานแต่มันไม่มีรสชาติ
อ๋อเหรอ อ่ะ พอเพลินชิมสีส้มอยู่ใช่ไหมคะ สีส้มรสชาติอะไรคะ
รสชาติส้ม
รสส้มเหรอ อ้าว สีชมพูสิคะ
อยากชิมสีชมพู
อ่า ให้จีจีชิมแล้วหนูชิมต่อ <laughs> อ่า
อยากชิมนี่
ชิมสีฟ้าให้น้องชิมสีฟ้าหน่อยลูก พอใจ น้องชิมสีฟ้าหน่อยค่ะ
เหมือนกัน หนูไม่ได้รสสตรอเบอรี่อ่ะไหนขอชิมสีส้มหน่อย
บลูเบอร์รี่
อ้าว พอเพลินได้รสบลูเบอร์รี่
อันนี้ได้ส้ม แต่อันนี้ไม่ได้อ่ะ อืม ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
สตรอเบอรี่เหรอ
บลูเบอรี่ได้แล้วค่ะ
อ่าอันสีแดงล่ะคะ
อันสีแดงพอรู้รสชาติไหม
สตรอเบอรี่
ใช่ไม่รู้สึกเหมือนมีมันหวานหวานอย่างเดียวอ่ะ
<laughs> โอเคค่ะอ่ะ
ก็อร่อยอยู่นะ
และแล้วนะคะ วันนี้เราก็ชิมกันสำเร็จแล้วนะคะ ตกลงลูกอมผ่านไหมคะ
ผ่าน
ผ่านนะคะ เยลลี่ลูกตาก็ผ่านนะคะ แต่ว่าอย่ากินกันเยอะนะคะ
ผ่าน
ค่อยๆกินกันนะคะ เด็กๆทุกคนที่ซื้อไปก็ค่อยๆทานนะคะ อย่าทานกันเยอะเนาะ
เดี๋ยวฟังถูก
เดี๋ยวฟันผุทานเสร็จแล้วต้องแปรงฟันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค นั้นสำหรับวันนี้ พอเพลินกับพอใจนะคะ
รสส้มอร่อย
ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์
และกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไม่บอย
เพื่อเราพาคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าเด็กๆจะมาทำอะไรกันอีกนะคะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ